เรียกพวก
เฮ้ย พี่วิทย์
ครับ
กินอะไรอ่ะ
โดนัท
โดนัท
ไอ้ที่มันมี
ไม่หวานโดนัท
น้ำตาล
เฮ้ยไม่ใช่หญ้าหวาน
น้ำยาหวานบ้าอะไรเนี่ยแล้วเนี่ยคุณจะให้พี่เอ็มกินด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ เรากินหญ้าหวานไงเรากินไอ้ตัวนั้นไง
ไม่เมื่อกี้
เออ
คีโต
เพิ่งพูดอยู่ว่านี่กินของพี่เอ็ม ไม่ผมจะบอกว่านี่พี่วิทย์ถ้าพี่จะกินผมแนะนำให้กินตัวนี้ด้วย
<laughs> อะไร
อ๋อ
อ๋อ
กินก่อน
ทำอะไรอ่ะ
ตัวนี้เหรอ มันก็ช่วยแบบว่าลดการกระบวนการข้างในเอนไซม์อะไรอย่างงี้ให้แบบว่ามันย่อยแป้งได้ช้า
อ๋อเหรอ
ทำให้เหมือนแบบว่ามันไม่ดูด
โกงเลยอย่างนั้นอ่ะกินได้เยอะ
ติดบั๊กไม่ได้ทำให้กินให้เยอะทำให้รู้สึกกินแล้ว
คือกินเยอะแล้วรู้สึกไม่
รู้สึกไม่ผิด
อ่า
อู้ถ้าเขาของ import เลยนะเนี่ย import จากไต้หวันกับ
Yes sir
อืม
ญี่ปุ่น
ของดี
งั้นหมด
อันนี้ก็กินไม่หยุดเลย
อันนี้กินได้ก็ดีได้ผมกินอันนี้ได้ผมก็ไปดีตลอดนะ
คือ ไม่
ได้
ปัญหาคือกินก่อนกินหลัง
กินก่อน
กินก่อนอ้าวไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
เอามา
แต่ถ้าพี่เอ็มยังไม่ได้กินโดนัทอันนี้คือพี่กิน1เม็ด
แต่ผมยังไม่กินเนี่ยผมกินนี่ก่อน
อ๋อ
แล้วก็พี่ก็สามารถกินโดนัทได้
งั้นนี้ผมอนุโลมให้ครึ่งชิ้นได้
โอ้โหครึ่งชิ้น
เดี๋ยวรวมจะครึ่งชิ้นนะ
โคตรน่าสงสารเลย
ที่เหลือผมจัดการไง
คือเขาอยากกินแหละ
อร่อย